สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่องพัน Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีรอกนะครับอ่า Abu Max เอส ดี เอ็กซ์ นะครับ วันนี้นะครับก็ จะมานะอ่าใส่คลิกเสียงแต่งนะครับ ให้เจ้ากับเจ้ารอกตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้อมาจากใน Lazada ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมก็ตัวนี้รอก Abu รุ่นนี้ครับ ก็ไม่มีคลิกเสียงมานะครับ วันนี้ผมจะมาแต่งคลิกเสียงให้นะนะได้ รับชมกันนะครับอ่ะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ในกล่องเนี่ยบรรจุมานะครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ชิ้นนะครับสี่ชิ้นนะครับให้มานะครับ ก็จะมีตัวเฟืองนะครับ แผ่นเบรกนะครับ แล้วก็ตัว ตัวนี้แผ่นแผ่นเหล็กแผ่นกดนะครับ แล้วก็ตัวกรีดเสียงนะครับนี่นะครับกรีดเสียงนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันสามารถใส่ได้ทั้งรอกหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ โดยการนะครับ โดยการดัดนะครับ ดัดตรงนี้นะครับ ดัดตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าจะใส่หมุนซ้าย ก็ดัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมอ่านะครับ ก็ตรงนี้ผมสั่งเป็นสำหรับรอกหมุนซ้ายมานะครับรอกหมุนซ้ายมามาใส่คลิกเสียงนะครับ มา อ่าเดี๋ยวเรา มา ดูขนาดกันก่อนนะครับ ขนาดของเจ้าตัว แผ่นนะครับ แผ่นคลิกเสียงนะครับ ผมว่าทั้งหมดเนี่ยมันหนาประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมประกบนะครับ ความหนานะครับผม อยู่ที่ สามจุดสาม ประมาณ สามจุดห้า นะครับ ความหนานะครับ อันนี้ครับประมาณ สามจุดสี่ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ขนาดของวงนะครับ วงนอกนะครับ วงนอกของ แผ่นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ตัวแผ่นล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เฟืองนะครับ เขาจะให้ กาวมาด้วยนะครับสำหรับ แปะไปนะครับที่เฟืองเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ผมเอารอกใหม่มาเลยนะครับ รอกใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาทำให้นานาดูนะครับ อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้ภายในของรอกรุ่นนี้นะครับ ผม อ่ะมาดูเฟืองนะครับ ผมของเดิมเนี่ยมันจะเป็นอ่า เป็นแผ่นกดหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นปะเก็นนะครับ ปะเก็นแบบแห้งนะครับ ผมนี่นะครับ อ่านะครับ ก็ก่อนใช้งานเราก็เช็ดทำความสะอาดภายในเฟืองนะครับ ให้แห้งก่อนนะครับ อ่านะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมานะครับประกอบนะครับ ชุดคลิกเสียงเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องลอก กาวตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ ลอกออกมานะครับ แล้วก็แปะลงไปข้างในนะครับ ตัวเฟืองนะครับผม อ่านะครับก็ เล็งให้ ช่องมันตรงกันนะครับ ตัววงกลมเนี่ยนะครับ เพื่อ ให้ กาวมันยึดติดนะครับกับ เฟืองนะครับ ก็เมื่อเรานะครับใส่นะครับ ทากาวแล้วก็แปะตรงเฟืองกรีดเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่นะครับ แผ่นเบรกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อ่ะนะครับ หรือง่ายๆนะครับ พอใครแปะนะครับ แปะ ตัว เฟืองกรีดเสียงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการใส่เข้าไปใน อ่าในรอกก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยใส่ แผ่นเบรกนะครับ ก็ใส่แผ่นเบรกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อ่ามันก็จะทำให้ง่ายต่อการ อ่า ประกอบนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแผ่นนะครับ กดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นกดผ้าเบรกนะครับ แผ่นกดผ้าเบรกนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็นตัว กรีดเสียงนะครับ แผ่นกรีดเสียงอ่าตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วแผ่นกรีดเสียงก็ จะ ดัดสองด้านก็ได้นะครับ เพื่อให้ได้เสียงที่ดังขึ้นนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ผมก็จะประกอบนะครับ เข้าไปนะครับ ที่เดิม อ่ะโอเคนะครับ ก็ผมประกอบคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ว่าคลิกเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านะครับคลิกเสียงนะครับ อันนี้ผม ถ้านะนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าเราสามารถดัดเขี้ยวอีกฝั่งหนึ่งของตัวแผ่นกรีดเสียงได้นะครับ คลิกเสียงมันก็จะดังกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ดังก็ดังใช้ได้แล้วนะครับ ดังใช้ได้แล้วนะครับอ่านะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับการอัปเกรดนะครับ คลิกเสียงนะครับ ผมของเจ้ารอก อ่า Abu จริงๆอ่า สามารถใส่กับ Abu ตระกูลนะครับตระกูล Max นะครับ เอส ที เอ็กซ์ หรือว่า Max ต่างๆเนี่ยได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นเฟืองอ่า ตัวเดียวกันนะครับอ่านะครับใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ตาม ขนาดของเฟืองนะครับที่ผม ขนาดของชุดผ้าเบรกนะครับ ชุดคลิกเสียงนะครับ ที่ผมวัดไว้ให้นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ขนาดนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใน Lazada นะครับ ผมก็แปะไว้ในคอมเมนต์แรกให้นะครับสำหรับการสั่งซื้อนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับนาๆนะครับ ที่ชอบอแต่งรอกเบสนะครับแต่งรอกเบส ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ผมสวัสดีครับ